ตรงนี้น่ะคือ
อ่า คือ
แม่น้ำอเมซอน
อเมซอนเจอเต่ากาลาปากอสกาลาปากอสกาลาปากอสโอ้โหไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่ภูเวียงนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปวิ่งที่งาน X-race ที่วังเวียงกันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มออกตัวสตาร์ทกันแล้ว
นี่ก็คือ อยู่กลางป่านะคะ ที่กำลังจะ
เขาน่าจะปลูกอ้อยแหละ
ถอยไถอ้อยนะคะ การตองเป็นไงบ้างคะตอนนี้
อ๋อสบายสบาย
สบายสบายนะคะ
เพราะว่าเดินมาตลอดไม่ใช่
เดินมาตลอดทาง นะคะ easy run ค่ะ easy run ค่ะทุกคน
คิดอะไรมากมายคิดอะไรมากมาย
เออ easy run นะคะ
เราก็วิ่งขึ้นเขากันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ใกล้แล้ว
ระยะทางที่เราลงแข่งวันนี้ก็ เจ็ด กิโลเมตร แล้วก็มี
ใกล้อะไร ใกล้อะไร
ใกล้ถึงหนึ่งกิโล
<laughs>
ยังไม่ทันได้ถึงครึ่งทางนะคะ อันนี้แค่หนึ่งกิโลแรกค่ะ เรายังไปต่อค่ะ
วิ่งกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะมาเจอสะพานข้ามน้ำนะคะ เราก็ต้องวิ่งฝ่าน้ำกันไปแบบเท้าเปียกๆแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมีจังหวะให้เราได้หยุดถ่ายรูปกับช่างภาพนะคะ รูทเส้นทางวิ่งวันนี้เราก็จะมีวิ่งฝ่าน้ำผ่านทุ่งข้าว ต้นอ้อย วิ่งขึ้นภูเขาหิน ตรงนี้ก็จะเป็นระยะระหว่างทางนะคะ ก็จะมีคนวิ่งไปเรื่อยๆ มีครอบครัวพามาวิ่ง คุณพ่อพาลูกๆมาวิ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ่านทุ่งดอกกระหล่ำกันไปนะคะ
นี่ค่ะเส้นทางของเราเดินทางต่อไปนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เรามัน easy run ค่ะ ตอนนี้ค่ะทุกคน กำลังเดิน ขึ้นเขาไปนะคะ ซึ่ง ความชันอยู่ที่ ยอดเขา
เอเวอเรสต์
เอเวอเรสต์นะคะ
เคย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 ไปปีนมาแล้วเหรอ
เราจะอยู่ที่ <laughs> ไม่ ตอนนี้เราอยู่ที่ แคมป์สองนะคะของเอเวอเรสต์ค่ะ
ที่ลงเขามานะคะเราก็จะเจอนี่ฟ้าฟ้าวิภาดาค่ะเอาไม่ใช่แม่น้ำนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แม่น้ำแยงซีเกียงที่แม่น้ำเอเวอเรสต์
ทุกคนรู้ไหมคะตรงนี้ไม่ใช่ค่ะ ตรงนี้น่ะคือแม่น้ำอเมซอนอีกสักหน่อยเราจะเจอ
อ่า คือ อเมซอน เจอ
งู
อนาคอนโด
นาคอนด้า
<laughs>
<laughs> เราเจอปะทะกับเต่าบก
อนาคอนโด <laughs> ไหนไหนคะอู้อู้เจอเต่ากาลาปากอสกาลาปากอสกาลาปากอสโอ้ไม่น่า
เต่าบก เต่ากระพกอส
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีที่ภูเวียงนะคะปลาปากอสค่ะ
ใช่ ไม่ใช่กับภูผาม่าน
โอ้ภูผาม่านเออ ใครว่าภูผาม่านไม่มีปลาปากอสคะ ไหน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 พี่ปลาปากอสปลาปากอสปลาปากอสอู้ออกมาจากป่านะคะ
ออกจากป่านะคะ เราก็มาเริ่มเล่นฐาน obstacle กันต่อ อันนี้เป็นฐานฝึกการทรงตัวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางกัน อันนี้มีทั้งกระโดดข้ามแล้วก็มีทั้งลอดนะคะ เห็นไหมคะ เขามีแบบคุณพ่อพาคุณลูกมาร่วมทำกิจกรรมนะคะ แบบนี้ก็คือแบบน่ารักแล้วก็สนุกมากๆเลย เราก็ยังทำกิจกรรมกันต่อนะคะ ก็ยังจะมีการปีนข้ามสิ่งกีดขวางเนาะ ก็คือด้วยความที่ว่าคนเยอะนะคะ เราก็ต้องต่อรอคิวกันนะคะ ทำการ กระโดดแข่งขันกันต่อไป หลังจากฝ่าด่านนี้ไปนะคะ เรากับก้านตองก็วิ่งขึ้นเขา
นี่นะคะ
เราจะวิ่งขึ้นไปตรงนู้นนะคะ
ต่อค่ะ
เพื่อที่จะไป
ไปกระโดดขึ้นลงมาไปกระโดดลงมา
สักพักหนึ่งมีแชมป์ระยะ
ต้องให้กระโดดลงมา
เฮอร์คิวลิส สิบสอง กิโลนะคะวิ่งผ่านหน้าเราไปค่ะโหเขาแบบแข็งแรงมากค่ะ แล้วก็นี่
I will support you
ขนาดเขาวิ่งหลงทางนะคะเขายังเข้าลำดับที่สองคือแบบวิ่งเร็วมาก
ตรงนู้นนะครับ ที่การตองจะปีนลงมา
แล้วก็ฐานคือเก่งมาก เรากับน้องตองก็ค่อยๆวิ่งไปทีเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆวิ่งตามมาตามหลังค่ะยังเหลืออีกเยอะเลย วันนี้ในระยะเราแข่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าคนนะคะ เต็มเลยระยะนี้ระยะเจ็ดเค
ตอนนี้ก็
อ่ะ
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หายใจทางไหนคะ
เรามาใกล้จะถึงจุดที่สูงสุดของงานแล้วนะคะ
จุดสุดยอดนะคะใกล้ถึงแล้ว
จุดสุดยอดใกล้แล้วค่ะ ขอแนวตั้งหน่อยค่ะ
หลังจากพักเหนื่อยกันสักนิดนะคะ เราก็มาเข้าสู่ฐานไต่บาร์โหนบาร์นะคะ ฐานนี้รู้สึกว่าต้องใช้กำลังและแรงแขนเป็นอย่างมากนะคะ ด้วยความที่ว่าเราก็ฝึกมาอยู่บ้าง ครั้งนี้อาจจะแบบไม่ได้เก่งมาก แต่ก็พอถูไถไปได้นะคะ แล้วก็มาปีนตรง ตรงนี้เขาเรียกว่าด่านคาโก้นี้นะคะ ตอนนี้เราตกใจมากค่ะทุกคน อุ๊ย ปุ๊บปุ๊บเขาตีลังกาลงเลยค่ะ เราก็คือแบบเออเรากลัวมาก เราไม่กล้าลง เพราะว่าตอนที่เราอยู่ข้างบนนั้นน่ะมันสั่นๆนะคะทุกคน เราก็เลยต้องแบบจับอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นเราก็มาดึงยางรถยนต์นะคะ ให้มันขึ้นนะคะ ด้วยพลังแรงแขนของเรานะคะ สู้ จากนั้นก็ไต่จากข้างบนเขานะคะ ลงมาวิวด้านล่างก็คือสวยนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกเหมือนบ่อน้ำอะ เป็นคล้ายๆฟิลบูลากูนค่ะ แล้วเราก็ฝ่าน้ำค่ะ ฝ่าน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งเขาจะเป็นฝั่งของ อ่า ระยะเฮอร์คิวลิสนะคะ ว่ายน้ำ ทีนี้เราก็จะขึ้นจากน้ำแล้วค่ะ ไม่ได้เป็น Little Mermaid นะคะ อืม พุ่งขึ้นมาจากน้ำ ใกล้แล้วค่ะ เราก็จะวิ่งใกล้เข้าสู่เส้นชัยแล้ว และในที่สุดเราก็มาถึงเส้นชัยนะคะ เราและน้องก้านตองนะคะ เข้าในลำดับที่ ห้าสิบสี่ และ ห้าสิบห้า ค่ะ ถึงจะแวะถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์ก็ทำนะคะ
เป็นยังไงคะงานวันนี้
เหนื่อย เดี๋ยวนะ
เหนื่อยกับอะไรคะ
บอกว่า
เหนื่อยกับการโหนเชือกหรือเปล่า
บอกว่ามัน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 แบบ มันนี่
ตอนนี้ค่ะ เราก็ยังไม่กลับนะคะ เพราะว่า
รอรอเพื่อนเรา
เรารอเพื่อนเรา
จบลงไปแล้วค่ะสำหรับงาน X-race The Rock ภูผาม่านนะคะ นี่เราก็มาซ้อมรับรางวัลค่ะ แต่ว่าไม่ได้รางวัลหรอกนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ